สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
นายห้างประจักษ์ชัย เคลื่อนไหวแล้ว เผยถึงดราม่าลำไย กินปลากระป๋องกลางสนามบิน เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสฮือฮาอีกครั้งสำหรับนักร้องสาวขวัญใจมหาชน ลำไย ไหทองคำ หลังมีคลิปเผยแพร่บนโซเชียล เธอกำลังนั่งกินปลากระป๋อง และผักสดชิลๆ กลางสนามบิน หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป โลกออนไลน์ก็ถกกันสนั่น บางความคิดเห็นชี้ว่า การเปิดปลากระป๋องกินในสถานที่สาธารณะ อาจไม่เหมาะสม เพราะกลิ่นแรง อย่างไรก็ตาม ก็มีผู้ติดตามอีกจำนวนไม่น้อยออกมาปกป้อง มองว่าลำไยเป็นคนตรงไปตรงมา ใช้ชีวิตเรียบง่าย และไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร การกินอาหารรองท้อง ไม่ว่าจะเป็นเมนูไหน ก็เป็นเรื่องปกติ จึงไม่ควรนำมาเป็นประเด็นใหญ่โต ล่าสุด นายห้างประจักษ์ชัย ไหทองคำ ผู้บุกเบิกเส้นทางของลำไย ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊ก ประจักษ์ชัย ไหทองคำ ในเชิงติดตลก โดยมีข้อความว่า ลำไย พรีเซนเตอร์ปลากระป๋อง ควรเข้าแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ